แตกหน่อยบาดมือ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเด็กยักษ์ครับ เด็กยักษ์เล่นสไลเดอร์ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านอนันดารีสอร์ทนะครับ โอ้โห อยากบอกว่าวิวแบบสุดยอด
บรรยากาศดีมาก
นี่
ว้าว
ใช่ เป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะ
นี่
โอ้สวยงามมาก
แม่บีจะบอกว่าเหมาะกับแบบเด็กๆมา
มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะ ปั่นฟรี เดี๋ยวเราเข้าไปหาโต๊ะนั่งก่อน บีมเลือกรถอะไรสามล้อถอยออกมา ไม่ได้ไม่ได้ สีฟ้าสีฟ้า อ้าวไป บังคับดีๆ ช้าๆนะ โอ้ดีจริงๆ มีจักรยานให้ปั่นด้วย ไปแล้วแม่สรุปแม่บีปั่นบีมซ้อน <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งก่อน แม่บีปั่นจักรยานปาบาสเดิน <laughs> เป็นไงครับแม่บีร้านอาหารนี้
ชอบเลยอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
มีพื้นที่ให้เราแบบได้เล่นเยอะไปซ้ายก่อนเนาะ
ใช่ เรานั่งตรงนี้นะครับ โต๊ะเบอร์7นี่ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนนะ ค่อยมานั่งกินข้าว
สั่งอาหารก่อนไหม
ว้าว บรรยากาศดีสุดยอดครับ มีชิงช้าด้วย
เล่นสบายเด็กๆ
ใช่ชิงช้านั่งได้2คนนะ เหมาะเป็นร้านอาหารที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะ แกว่งดิแกว่งแกว่งแกว่งน้องแกว่ง ฮึบปิ้ว โอ้โห ร่มรื่นมากครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆร้านของเรานะครับ เห็นไหม กว้างใหญ่มากๆเลยอะ นี่ตรงนี้ข้างหน้าร้านอาหารจะเป็นวิววัดถ้ำเสือนะ นู่นวัดถ้ำเขาน้อยที่ป้าบาสไปมาเจดีนั่นนะ อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบว่าถ่ายแล้วข้างหลังเป็นวัดถ้ำเสือนี่ ว้าว นี่นะครับ ที่โต๊ะเขาก็จะมีโทรศัพท์ด้วยนะ เดี๋ยวป้าบาสจะสั่งอาหารก่อน
ให้
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นต่อได้ไม่เสียเวลา
แม่ครับมีขนมให้น้องไม่กินไหมครับ
มีขนมบาวี
มีแม่พกขนมมาด้วยนี่
มีด้วยเหรอ
รู้ว่าเที่ยวแล้วเดี๋ยวเหนื่อยไงต้องมีขนมมาเติมพลังนี่
โอ้ อะไรครับ อะไรครับ โอ้ เออกู้แมลูพัด
ใช่นี่เอามาให้2รสเลย
องุ่นกับสตรอเบอรี่บีม
เอาสตรอเบอรี่
เอา ให้แม่แกะให้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะครับ ได้ครับ
ได้หยิบกินง่ายๆ โอ้โห
ว้าว แม่ขอกินด้วยแม่ก็แบบอยากกินขนม
เป็นไงบีมรสชาติบอกเพื่อนๆสิครับ
อร่อย
อร่อย
ผมกินสตรอเบอรี่
หอมหวานหอมหวาน อะไรนะ
เหมือน นุ
นึบนับนุกนุก อ่ะตอนนี้เราก็สั่งอาหารมากินเป็นที่เรียบร้อยเติมพลังก่อนเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันต่อนี่อาหารอร่อยนะปลาบ้าสั่งมาสี่อย่างอร่อยอ่ะบรรยากาศดีด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันครับเนี่ยฝั่งทางนี้นะครับร้านอาหารเนี่ยมีนาคาเฟ่ มาตะการนู่นบันไดนู่นที่น้องบีมเคยไปขึ้นไปอ่ะ
มีหลายร้านมากตรงนี้
ใช่แถวนี้จะย่านร้านอาหารร้านคาเฟ่เลยไหนดูสิมีอาหารปลาไหม
เขาว่ายตามเขาเห็นเรา
โอ้ปลาอ๋อเขาเห็นคนมา หยอดตังหยอดตังหยอดตัง มีป่ะอาหารปลา
20 บาท
20 บาท
เอาถุงใหญ่ๆ
ใช่ โว้ยปลาเต็มเลยปลาเต็มเลย
สองถุงสองถุง
เทหมดถุงเลย ฮะ <laughs>
โอ้ยขึ้นมาเต็มเลย
ภาษาเอาจระเข้มา
เอออะไร ดีๆให้ดีๆ
เต็มเลยอ่ะ เยอะ
เยอะมากเยอะมาก โอ้น้ำกระเด็นขึ้นมาเลย เทเลย หมดแล้ว โอ้โหโหกินเยอะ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 บีมชอบ อ่ะโอเคให้อาหารปลาเสร็จแล้วเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกัน นั่งชิงช้าครับแกว่งแกว่งแกว่ง อันนี้ไม่น่าห่วงเพราะว่ามันเตี้ย ปล่อยบีมเล่นได้ เนี่ยข้างๆมี ตุ๊กตายางสนามเด็กเล่นเล็กๆ <laughs> เฮ้ยบีมอย่าขึ้นสไลเดอร์นะ <laughs> สไลเดอร์บีมขึ้นไม่ได้แน่สำหรับเด็กเล็กมาก เอาทำดีๆ <laughs> เอาแม่บีแม่บีดูแม่บี <laughs> อ่ะบีมโชว์ตุ๊กตายางเด้งดึงเนี่ยดูพี่เขานี่เล่นเหมือนพี่เขานี่ บีมแกล้งหลุม
ลื่นเร็วมาก
บีมอย่าเอามือจับขอบนะ
อย่ามือจับครอบนะ
แตกๆหน่อย
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเด็กยักษ์ครับ เด็กยักษ์ลิ้นสไลเดอร์
แม่ กินขนมหน่อย
<laughs> กินนมอีกแล้ววะ
เอาแล้วครับเติมพลังครับ
อ่ะเติมพลังเออโก้แมโลพัท <laughs> นั่นหมาคนอื่นเขานะไม่ใช่หมาเรา อ้าวแย่งลูกกิน อ่ะโอเคเราก็กินข้าวอิ่มแล้วสนุกสนานมากๆเลยวันนี้เราแวะมาสองที่วัดถ้ำเขาน้อยกับ Ananda Cafe ที่นี่
วัดถ้ำเสือ
สนุกมาก โอเค กลับบ้านสำหรับคลิปนี้ป้าบานแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สนุกไหมสนุกก็ดูดิวิ่งคึกใหญ่บีม
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.